หลาย สำหรับวันนี้ เห็นจะจบเรื่องราวของอารมณ์ที่จะต้องป้องกันพระโสดาบันกันสักที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไม่คำความจริงไม่ใช่ป้องกันพระโสดาบัน ป้องกันไม่ให้เป็นพระโสดาบัน ครั้งที่แล้ว ได้จบลง ในด้านของ จริตที่เรียกกันว่าศรัทธาจริตคือความเชื่อ นี้สำหรับจริตหก ได้กล่าวไว้โดยพิสดารแต่ไม่จบ เห็นว่าถ้ากล่าวไว้โดยพิสดารในอย่างเดียว ไม่กล่าวถึงผลของวิปัสสนาญาณไม่ด้วย มันก็ไม่เกิดประโยชน์มาก ทำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังยาก เนี่ยขอมารวมไว้ในเขตของพระโสดาบัน นี่เราพูดกันถึงอารมณ์ ที่แล้วมาเราพูดกันถึงอารมณ์ของความเชื่อ เมื่อความเชื่อเกิดขึ้นก็ให้เชื่อในอนุสติ ก็จะเป็นเหตุให้เข้าถึงสรณาคม นี่ว่าจุดหนึ่งของพระโสดาบันได้แน่นอน เพราะว่าท่านเชื่อในความดีของพระพุทธเจ้าเชื่อในความดีของพระธรรมเชื่อในความดีของพระสงฆ์ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ในตอนนั้นก็ยังมีเชื่อศีล ถ้าเชื่อว่าศีลดีถ้าครบถ้วนบริบูรณ์ก็เป็นพระโสดาบันเลย และยิ่งไปกว่านั้นก็ยังให้เชื่อในจาคานุสติ คือการบริจาคทาน ตัวนี้เป็นการตัดโลภะความโลภเป็นพระโสดาบันได้ เชื่อในเทวตานุสตินึกถึงความดีของเทวดา นี่เป็นเหตุให้เราขึ้นสวรรค์อยู่เสมอ เราไม่ลงนรก นี่เป็นข่าวความประสงค์ของพระพุทธเจ้า ตอนนี้นอกจากอารมณ์ของความเชื่อมีอารมณ์อีกประเภทหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทคืออารมณ์ฉลาด ที่เรียกกันว่า พุทธจริต คือจิตตกอยู่ในลักษณะของความฉลาด นี่ถ้าจะไม่พูดกันให้ครบบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะหาว่าแนะนำไม่ครบถ้วน ความจริงการรู้จักอารมณ์เสียทุกอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดขึ้นเราหาทางหักล้างได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านศรัทธาจริตได้กับความเชื่อ นี่ถ้าไปเชื่อผิดทางเข้าเราก็เป็นพระโสดาบันไม่ได้นี่เราพูดยับยั้งกันใครไว้แค่พระโสดาบัน เพราะว่าพระโสดาบันเป็นพระอริยะเบื้องต้นย่อมยากกับบรรดาจิตใจของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนอยู่ หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู ได้พระโสดาบันแล้วเรื่องเป็นพระสกิทาคานาคาอรหันต์ เป็นของไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะว่าอารมณ์หยาบต่างๆเราตัดจะได้หมดแล้ว และหรือว่าเราจะไม่เลยพระโสดาบันไปเราก็นอนสบาย เรื่องอบายภูมิทั้งสี่ประการการเกิดในนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีสำหรับเราอีก คราวนี้เราก็นอนเป็นสุข และการจะเกิดต่อไปก็มีการจำกัดความเกิด ถ้าอย่างมีกำลังเบาเราก็เกิดเป็นคนอีกเจ็ดชาติสลับกับเทวดา เป็นเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติเป็นมนุษย์เจ็ดชาติสลับกันไป แค่นี้เราก็เป็นอรหันต์ได้ ถ้ามีอารมณ์เข้มข้นขึ้นมาหน่อยขนาดกลางเราเกิดเป็นเทวดาสามชาติเป็นคนสามชาติ เราก็เป็นอรหันต์ ถ้าเป็นพระโสดาขั้นเข้มข้นเราก็เกิดเป็นเทวดาหนึ่งชาติลงมาเกิดเป็นคนอีกหนึ่งชาติเป็นอรหันต์เลย นี่เรียกว่าเราจำกัดความเกิด อย่างนี้สบายไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท ความสุขใจของเราก็เกิด ในเมื่อเรามีความสุขใจเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เต็มไปด้วยความสบาย หาความทุกข์อะไรไม่ได้ ตอนนี้อารมณ์สำคัญอารมณ์สุดท้ายที่เรียกว่าอารมณ์ฉลาดหรือในพระกรรมฐานท่านเรียกว่าพุทธจริต อารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วมีความเปรื่องปราดบุคคลประเภทนี้สังเกตได้ง่าย คือถ้าจะพูดอะไรให้ฟังนี่เข้าใจง่ายเหลือเกิน แนะนำนิดเดียวเข้าใจได้ทันที ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงเรียกว่าอุคติตัญญู คนประเภทนี้มีความฉลาดเข้าใจง่าย พูดง่ายแนะนำง่าย แต่ความฉลาดเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก้เหมือนกัน ดีไม่ดีก็ฉลาดไปโกงเขาเสียบ้าง ฉลาดไปข่มเหงเขาบ้าง ฝ่าฝืนกฎของความดี ไปทำความชั่วเขาก็มีความฉลาดโขถ้าโกงเขาก็จับยาก เคยมีคน ร่วมในคณะบริหารที่เขามีความฉลาด เขารู้เหมือนกันว่าคนนี้โกง แต่จนกระทั่งยันตายก็หาหลักฐานในการโกงไม่ได้ คนประเภทนี้ก็เรียกว่าพุทธจริตเหมือนกัน แต่ว่าใช้จิตใจไม่ในทางที่ผิดมีปฏิปทาผิดตายก็ลงนรก ตอนนี้ถ้าความฉลาดเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ใช้วิธีการสี่อย่าง คือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ให้คิดไว้เสมอว่าเรานี่จะต้องตาย ถ้าเราไม่สร้างความดีเข้าไว้มันจะเกิดประโยชน์อะไร ถือว่าความตายเป็นของธรรมดา ถือว่าความตายไม่ใช่ของแปลกเป็นของปกติ ท่านผู้นี้นึกถึงความตายได้อย่างคล่องแคล่วก็คิดไว้เสมอว่าชาตินี้เรามีสภาพเป็นอย่างนี้ มันเป็นไปด้วยความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแก่มีความแปรปรวนมีความป่วยไข้ไม่สบายมีความตายไปในที่สุด และหาอารมณ์ที่เป็นปกติก็ไม่ได้เราทำความดีบางทีชาวบ้านไม่เห็นดีหาว่าเราชั่ว นี่โลกนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โลกนี้เต็มไปด้วยความหวั่นไหวเราไม่ต้องการความตายต่อไปอีก ในเมื่อเราไม่ต้องการความตายก็แสดงว่าเราไม่ต้องการความเกิด แล้วเราจะทำยังไงและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เห็นคนเดินไปเดินมาเห็นสัตว์เดินไปเดินมาก็คิดว่าคนพวกนี้ไม่ช้าก็ตาย สัตว์ประเภทนี้ไม่ช้าก็ตายเราไม่ช้าก็ตาย เมื่อนึกถึงความตายแล้วก็นึกถึงสมบัติทั้งหลายหรือคนที่เรารักสัตว์ที่เรารักทรัพย์สินที่เรารัก นั่งดูตัวอย่างคนที่เขาตายกัน เวลาที่เขาอยู่เขามีความร่ำรวยมีความมั่งมีสีสุขมีศักดิ์ศรีใหญ่ เมื่อเวลาที่เขาตายลงไปแล้วเขานำอะไรไปได้บ้าง เส้นผมสักเส้นเขานำไปได้ไหม จะไปป่วยกล่าวไปยายถึงแผนแผ่นดินตึกรามบ้านช่องที่เขามีอยู่ นี่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าเขาแบกไปไม่ได้เลย นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกอย่างนี้แล้วเราก็นั่งดู หาความจริงให้พบ ว่าคนประเภทนี้นี่เวลาที่เขาจะตายเขาแบกอะไรไปได้สักชิ้นไหม ในที่สุดเขาก็หาไปไม่ได้แบกไปไม่ได้สักจุด ในเมื่อเขาแบกไปไม่ได้แล้วเราล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัท เราก็แบกไปไม่ได้ เมื่อเราแบกไปไม่ได้แล้วก็เลยจะเกิดมาทำไมเกิดเพื่อตายแล้วมาสร้างความเหนื่อยให้มันเกิดขึ้น ความเหนื่อยของการเกิดมันหาความสิ้นสุดไม่ได้ แล้วมันก็ตายถ้าเกิดใหม่อีกมันก็สร้างแบบนี้อีกมันก็ตายอีก เป็นอนุหาทางพ้นจากความตายอย่างพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ที่ท่านนั่งดูมโหรสพทุกวันท่านมีความชอบใจแล้วก็ให้รางวัลกับมโหรสพ ในวันหนึ่งท่านก็มานั่งคิดว่าคนทั้งหมดนี่ไม่ช้าก็ตาย คนดูมโหรสพก็ตายคนแสดงก็ตายเราก็ตาย นี่เมื่อธรรมที่ทำให้คนตายมีอยู่แต่ธรรมที่ทำบุคคลไม่ตายมันต้องมี ท่านจึงได้ออกจากบ้านไปแสวงหาความไม่ตาย แต่ถ้าว่าชาตินี้เราเกิดแล้วมันต้องตายแต่ต่อไปเราจะไม่เกิดเพื่อตายอีก ฉะนั้นองค์ท่านทั้งสองจึงได้แสวงหาความดีคือโมกขธรรมทำเป็นเครื่องพ้นจากความตาย โมกขธรรมตัวนี้ก็ได้แก่ตัวอะไรก็ได้แก่อริยสัจ ไปพบพระสาพระอัสสชิเข้าพระอัสสชิแนะนำอริยสัจเพียงแค่ย่อๆท่านก็ได้พระโสดาปัตติผล เราก็คิดอย่างพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรบ้างว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตรัสเหตุของธรรมนั้น แล้วก็ตัดความดับของธรรมนั้นหมายความว่าเหตุใดที่ทำให้เราเกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องดับเหตุนั้นเสียก่อนแล้วก็หาทาง สร้างความไม่เกิดให้มันปรากฏขึ้น เหตุที่จะทำให้เราเกิดก็ได้แก่ตัณหาสามประการคือความทะยานอยาก กามตัณหาอยากได้สิ่งที่ไม่มีให้มันมีขึ้น เพราะว่าตัณหาสิ่งที่มีอยู่แล้วมันจะต้องเปลี่ยนแปลงมันจะต้องสลายแต่ใจเราไม่ยอมคิดตามนั้น มีอาการฝืน วิภวะตัณหาเวลาที่มันจะสลายตัวก็ดึงกลับแต่ก็ดึงไม่ไหว นี่ในเมื่อเรารู้ตัวว่าอารมณ์อย่างนี้มันทำให้เราเกิดใหม่เราไม่ทำแบบนั้น แล้วก็มานั่งแสวงหาความจริงว่าความเกิดขึ้นมาแล้วความเปลี่ยนแปลงมันก็ปรากฏ มันจะเปลี่ยนแปลงยังไงถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถึงความตายจะปรากฏขึ้นมาแล้วก็ถือว่าปล่อยมันเราเกิดมาเพื่อตาย แล้วเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างอารมณ์ใจเขาไว้ว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดเราไม่ต้องการกันอีก และความจริงจริตนี้ไม่ใช่จริตของพระโสดาบัน เป็นจริตของพระอรหันต์แต่ก็บอกท่านไว้ เมื่อบางทีท่านจะก้าวเข้าสู่ความเป็นอรหันต์ไม่ได้ก็ไปยั้งตัวอยู่แค่พระโสดาบันก็ยังดี ตอนนี้ในเมื่อคนเราเกิดมีมามีความทุกข์เราต้องตายแล้วก็หาที่เกาะ ที่เกาะได้แก่อะไรก็ได้แก่คุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ คือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์ ไม่ใช่เกาะตัวพระพุทธเจ้าเกาะคัมภีร์พระธรรมเกาะตัวพระสงฆ์ไม่ใช่อย่างนั้น เราเกาะความดีของท่านท่านทำยังไงจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ทำยังไงเขาจึงเรียกกันว่าพระธรรมท่านปฏิบัติตนอย่างไรจึงได้เรียกว่าพระสงฆ์ หาความดีของท่านให้พบความดีของท่านก็คือหนึ่งไม่ทำความชั่ว ละความชั่วทั้งหมดประพฤติอยู่แต่ในความดีทำจิตใจให้ผ่องใส เราก็กำหนดใจว่าในเมื่อพระรัตนตรัยท่านปฏิบัติตามนี้ท่านมีความสุข เราก็ทำตามท่านบ้างอันดับแรกที่สุดเราจะยับยั้งความเกิดให้อยู่ในขอบเขตจำกัดคือทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ ไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีความเมาในชีวิตเราคิดว่าจะต้องตายเป็นปกติ นี่คนที่นึกถึงความตายเป็นปกติย่อมมีความไม่ประมาทองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงกล่าวว่าถึงอรหันต์ได้ง่ายที่สุด นี่เมื่อเมื่ออารมณ์ความรู้เกิดขึ้นก็มีอีกอารมณ์หนึ่งคืออารมณ์อีกสี่อย่าง ที่เข้ามาสนับสนุนใจ ถ้าเรานึกถึงความตายแล้วเราก็นึกต่อไปข้างหน้า ว่าร่างกายของเราที่เกิดมานี่มันมีอะไรเป็นเครื่องยืนตัว มีอะไรสร้างเป็นเรือนร่างขึ้นมาเราพิจารณาแล้วเราก็เห็นว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ นี่คนที่เป็นพุทธจริตพิจารณาได้แบบสบายๆเห็นว่าดินน้ำลมไฟนี่เกิดมาแล้วไม่มีการทรงตัว มันมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเสื่อมไปแล้วก็สลายไปในที่สุด มันเป็นเรือนร่างสำหรับใจอาศัยชั่วคราวเท่านั้น นอกจากจะว่ามันจะไม่ทรงตัวแล้วก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสมม เราจะหลงไปประคับประคองดินน้ำลมไฟที่ปราศจากความรู้สึกเพื่อประโยชน์อะไร ในเมื่อดินน้ำลมไฟทั้งสี่ประการนี้แตกความสามัคคีกันเมื่อไร ให้การทรงตัวของร่างกายมันก็สลายทันที อันดับแรกเราจะเห็นว่าธาตุลมสลายตัวก่อน เมื่อธาตุลมสลายตัวไปแล้วธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟทรงตัวไม่ได้ล้ม นอนหงายนอนคว่ำนอนตะแคงนอนท่าไหนจะอยู่ท่านั้นไม่มีการไหวติ่ง นี่เมื่อธาตุทั้งสี่ไม่มีความสามัคคีมันมีสภาพอย่างนี้ เมื่อธาตุลมหายไปธาตุไฟก็สลายไปด้วย สองอย่างนี้เพราะเป็นนามธรรม ไฟหายไปตอนนี้ก็เหลือแต่รูปธรรมคือธาตุน้ำกับธาตุดิน นี่ดินไม่มีไฟเข้าประคับประคองสร้างความอบอุ่น <coughs> ก็ขาดความเข้มแข็ง เมื่อเมื่อขาดความเข้มแข็งแล้วทำยังไง <coughs> บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ความจำเป็นมันก็เกิดแล้วตอนนี้ ดินอยู่กับน้ำทนน้ำละลายไม่ไหว น้ำก็ทำลายดินให้ยุ่ยตอนนี้แหละที่เขาเรียกกันว่าร่างกายมันเน่า เมื่อเน่าขึ้นมาสิ่งสกปรกทั้งหลายโดยทุ่นหน้าที่ปรากฏว่ามีในกายก็หลั่งไหลออกมา เป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมองแล้วน่ารักไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท มันเหม็นคลุ้งไปด้วยกันทั้งหมดเป็นเครื่องกำหนดให้เห็นว่าธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มันไม่มีอะไรเป็นการทรงตัวแล้วแล้วก็ยังแถม ไม่ดีซะด้วยสกปรกเหลือเหตุ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงให้พิจารณาว่าร่างกายของเรามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกโสมม ตามที่เราเห็นคนอื่นสัตว์อื่นที่ตายให้เราดูนี่มันปรากฏแล้ว จำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเขาไว้เอามาเครื่องวัดใจว่าแต่ว่าร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรก หาอะไรดีไม่ได้นั่นนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านจะเห็นแล้วว่าร่างกายไม่มีอะไรดีธาตุสี่ไม่ใช่สะอาดธาตุสี่เต็มไปด้วยความสกปรก ร่างกายประกอบไปด้วยธาตุสี่มันมีความตายเป็นในที่สุดเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนมาก ที่เราประคับประคองด้วยความรักก็เพราะความโง่เป็นปัจจัย เวลานี้เราพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพัญญู องค์สมเด็จพระบรมครูทรงแนะนำให้เราพิจารณาตามความเป็นจริง แล้วเราก็ยอมรับนับถือถ้าเป็นเช่นนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ท่านจะมีแต่ความสุขใจ ร่างกายมันจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา และความตายมันจะคลานเข้ามาแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ความเมาในร่างกายมันก็ไม่มี ความต้องการในการเกิดก็ไม่มีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ทราบแล้วว่าเกิดแล้วมันทุกข์เราก็ไม่ต้องการความเกิดต่อไป ทีนี้ทำยังไงละบรรดาท่านพุทธบริษัท นี่พูดมาพูดไปคือจริตนี้เป็นจริตของพระอรหันต์นี่เป็นอรหันต์ได้ง่าย เราจะยับยั้งอยู่แค่พระโสดาบันได้ยังไงแล้วก็ยั้งมันไว้ก่อนก็แล้วกัน สมมติว่ากำลังใจของท่านยังอ่อนแล้วก็ไม่เมาในขันธ์ห้า อันดับแรกเราคิดว่าไปพระนิพพานไม่ได้ก็ตั้งใจจะรักษาอารมณ์ไว้แค่สวรรค์กับมนุษย์ ถ้ามันอยู่กันแค่นี้ในที่สุดเรารู้ว่าเราจะตายร่างกายไม่เป็นประโยชน์เราก็รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ยอมยอมรับนับถือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยดี เห็นว่าองค์สมเด็จพระจินสีนี้สอนถูกต้องตามความเป็นจริง แต่ข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจะเชื่ออาตมาเสมอไปนั้นไม่ควร ให้ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงให้พบว่าตามที่กล่าวมาแล้วนี่มันจริงไหม ถ้าเห็นว่าจริงด้วยอำนาจของปัญญาจึงควรเชื่อหาความจริงให้พบเพราะตาเรามีหูเรามีใจเรามี มีการแสวงหาของดีและไม่ดีต้องหาด้วยใจของเราถ้ามัวเชื่อแต่ชาวบ้านอย่างเดียวมันก็ไม่เกิดผล และเมื่อจับธาตุสี่ได้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เราสอนให้พิจารณาในด้านของอาหาร ให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา และดูสภาวะของอาหารอาหารที่เรากินเข้าไปนี่ บรรดาหมอทั้งหลายที่เป็นนักอนามัยคุยนักคุยหนา ว่าอาหารที่เราได้มาทั้งหมดนี้ปรากฏว่ามันของสะอาด มันมีประโยชน์กับร่างกายเหลือหลาย มันแน่หรือบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ความเข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มีความเข้าใจตามนี้มันจริงหรือ เราพิจารณากันดูให้ดีหมูตัวหนึ่งที่เรานำมาเป็นอาหาร หรือว่าปลาหรือวัวหรือควายก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้สกปรกหรือสะอาด ล้วงเข้าไปหาความจริงให้พบ ท่านมองเห็นไหม ว่าสัตว์ทุกประเภทที่เรานำมาเป็นอาหารนี่มันสกปรกหรือสะอาด อันนี้อาตมาจะไม่อธิบาย แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถบอกว่ามันสกปรก มันสกปรกยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นผู้มีปัญญา พิจารณาเอาเอง ถ้าไม่เห็นก็ช่างไป ของมันเห็นกับตาอยู่แล้วแต่ว่าท่านทั้งหลายบอกว่าไม่เห็นอาตมาก็ช่วยเหลืออะไรท่านไม่ได้ ได้ขืนอธิบายไปมันก็ยาวความ ตอนนี้มาดูพืชผักที่เรากินต้นข้าวก็ดีต้นผักก็ดี มันสดก็สกปรกหรือสะอาด ปุ๋ยที่ทำให้ข้าวงามต้นข้าวงามต้นพืชผักงาม มันเป็นของสกปรกหรือสะอาด เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าไม่แน่ใจ เวลาที่ท่านปลูกผักเข้าไว้ ท่านถ่ายอุจจาระออกมาเก็บไว้ ละลายน้ำให้เป็นเชื้อของน้ำแล้วก็เอาไปโรยรดต้นผัก แล้วก็ปลูกไว้อีกกลุ่มหนึ่งต้นผักประเภทนั้นไม่ให้อาหารประเภทนี้ ไปดูมันทีละว่าอย่างไหนมันจะงอกงามกว่ากัน นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน หากว่าท่านใช้ปัญญานิดเดียวจะเห็นว่าพืชผักทั้งหลายที่เป็นอาหารของเราก็เต็มไปด้วยความสกปรก ตอนนี้เวลาที่เราจะกินอาหาร ก่อนจะกินเนี่ยองค์สมเด็จพระวิชิตมารสอนให้แนะนำว่า ให้พิจารณาอาหารนี่มันมาจากพื้นฐานแห่งความสกปรก นี่คนที่มีจริตเป็นพุทธจริตแนะนำเพียงเท่านี้เข้าใจได้เลย เราใช้ปัญญาพิจารณาเห็นชัด ความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มามอบกายถวายตัวเป็นลูกศิษย์ มีหลายท่านบอกพอใจเหลือเกิน การให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา เขาชอบใจมากถ้าพูดถึงอสุภสัญญาด้วย คือความไม่สวยของวัตถุและร่างกาย เขาก็พอใจมากขึ้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนมีปัญญา มีจริยาในด้านพุทธจริต มีอารมณ์จิตรู้ความจริงได้ง่ายเพราะเป็นคนมีปัญญาดีสั่งสมบารมีมามาก ฉะนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้ทรงสอนไม่บอกว่าก่อนที่จะบริโภคอาหาร ให้พิจารณาหาความจริงว่าอาหารนี่เดิมทีมันมาจากไหน มันสกปรกหรือสะอาด เราก็จะรู้ได้ว่าอาหารนี่แสนที่จะสกปรก ในเมื่อเราบริโภคของที่สกปรกเข้าไปแล้วแล้วร่างกายของเราจะสะอาดได้ไหม เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ร่างกายของท่านอาบน้ำชำระร่างกายให้ดี รู้สึกว่ามันสะอาดดีแล้ว เราไปส้วม ตักอุจจาระมาทาตัว แล้วก็นี่มันดูใหม่ว่าร่างกายของเราสะอาดหรือว่าสกปรก ไม่ต้องอธิบายมากท่านพุทธบริษัทเข้าใจแล้ว ตอนนี้เราพูดกันถึงอาหาร ร่างกายภายในเราก็รู้แล้วนี่มันเต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง เป็นต้นทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราถือว่าสกปรก ตอนนี้เราบริโภคอาหารเข้าไปอาหารมาจากพื้นฐานแห่งความสกปรก เราบริโภคเข้าไปแล้วมันจะสะอาดหรือสกปรก และในเมื่อมันมันสกปรกเข้าไปแล้วก็ไปเจือกับของที่สกปรกเข้าอีก ไอ้ของสกปรกทั้งหมดมันก็ผลิตมาหล่อเลี้ยงร่างกายเป็นร่างกายของเราที่เดินได้พูดได้ และร่างกายคนทั้งร่างกายมันสะอาดหรือสกปรก คิดกันดูให้ดีบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์กรรมฐานกองนี้ไม่ใช่พระโสดาบันเสียแล้ว เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์แน่นอน เพราะเป็นตัวตัดทั้งหมด อย่าง จริตนี้เป็นจริตของพระอรหันต์ตรงๆความประสงค์ของพระพุทธเจ้าให้พิจารณาอาหาเรปฏิกูลสัญญา ไล่เบี้ยกันขึ้นมาก่อนคือหนึ่งมรณานุสติกรรมฐาน คิดว่าเกิดมาแล้วต้องตายเราจะเกิดทำเกลือเพื่อประโยชน์อะไรต่อไป ก่อนที่จะตายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากทั้งกายและใจ แล้วเราจะเกิดทำไม โดยการที่สอนสภาวะร่างกายที่เราทรงอยู่ มันก็เป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ไม่มีการทรงตัวมันมีการสลายตัวไปตามปกติ มันจะดีตรงไหนไม่อะไรดีไล่เบี้ยลงมา ในที่สุดร่างกายจะทรงขึ้นมาได้นี่อาศัยอาหารเป็นปัจจัยที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสัพเพสัตตาอาหารติกา สัตว์ทั้งหลายจะทรงกายอยู่ได้เพราะอาหาร ถ้าอาหารมันสกปรกก็ร่างกายของเราจะสะอาดได้ยังไง ทั้งหมดทุกอย่างนี้เป็นนิพพิทาญาณได้ง่ายสร้างความเบื่อหน่ายให้เกิดแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท เบื่อหน่ายอะไรเบื่อหน่ายร่างกาย เมื่อเบื่อหน่ายร่างกายมันก็ต้องเบื่อหน่ายความเกิด เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดไปอีกมันก็พบกับสภาพเช่นนี้มันจะมีอะไรดี ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทกำหนดมาแค่นี้ก็จะปรากฏว่า เรามีนิพพิทาญาณปรากฏแล้ว คำว่านิพพิทาญาณแปลว่าความเบื่อหน่าย น่าเบื่อไหมร่างกายที่ไม่มีการทรงตัว เราจะนั่งรักตรงไหนล่ะ มองดูที่ว่าตรงไหนมันสะอาดที่น่าประคับประคองบ้าง ที่เราหวงแหนกันนักหมายเห็นชายเดินไปเห็นหญิงเดินมา เพศตรงกันข้ามมองปั๊บตาชนผ้าพอใจในเครื่องอาภรณ์ มองดูหนังของเจ้าหล่อนหรือว่าเจ้าหนุ่มโอ้โหมันน่าพิศวาสเหลือเกิน ตอนนี้ถ้าจะมองเลยหนังเข้าไปเจอเนื้อแล้วยุ่ง ลอกหนังกำพร้าออกมานิดเดียวหาอะไรดีไม่ได้ เจอแต่เนื้อก็เลือดไหลโสมกาย วัดใจดู ลอกเนื้อเข้าไปเจอตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ตอนนี้เองเราก็รู้ได้ว่าร่างกายที่เราประคับประคองก็คือศพเดินได้ เราจะว่ากันไปทีก็ส้วมเดินได้ นี่แล้วเราจะไปนั่งประคับประคองนั่งรักอยู่เพื่อประโยชน์อะไร เราก็วางใจที่ว่าของสกปรกนี่เราต้องการหรือไม่ต้องการให้ท่านเลือกกันเอาก็แล้วกัน ถ้าตามตามความประสงค์ขององค์สมเด็จพระพิชิตมารก็บอกว่าเลิกเถอะบรรดาพุทธบริษัท จงอย่าสนใจกับร่างกายมันเลย จงอย่าปรารถนาความเกิดต่อไปเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อารมณ์ของพุทธจริตยังไม่หมดปรากฏว่าเหลืออีกหนึ่งข้อเป็นอารมณ์อันสำคัญ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคอยฟังในจุดในระดับต่อไปวันนี้ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี